ในสภาวะโลกเดือด หลายๆ คนก็เก็บเงินเก็บทองนะ แต่เราจะมาเก็บอาหารมาสะสมอาหารกันนะ กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนเนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งกับโคกหนองนาเนาะ สำหรับมื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งกะจะพามาเบิ่งบ่อปลาของเฮาเนาะ ที่เฮาเลี้ยงปลาไว้เนี่ย กะเริ่มโตใหญ่แล้วนะ ก็จะมีปลานิล ปลาสวาย ปลาตะเพียน ปลายี่สก กะหลายๆ ปลาอยู่นะ ที่ไก่ขันบ้านทุ่งเอามาปล่อยพร้อมๆ กันเนาะ ก็คือเอาตัวเท่าๆ กันน่ะมาปล่อย แล้วมันจะไม่กินกันเนาะ สำหรับการปล่อยปลานะ สำหรับมื้อนี้น่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งกะจะพาไปแต่งกิ่งกล้วย ไปตัดใบกล้วยเนาะ แล้วกะพาเอาไอ้ใบกล้วยน่ะ มาห่อข้าวต้มขนมกิน มาเฮ็ดกับข้าวกินเนาะค่ะเนาะ ก็คือโคกหนองนาของเฮานะ เฮากะหาอยู่หากินในที่ของเฮาเนาะ สำหรับโคกหนองนาของไก่ขันบ้านทุ่งนะกะเริ่มเฮ็ดเข้าปีที่ 2 แล้วเนาะ สำหรับโคกหนองนาของไก่ขันบ้านทุ่งน่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งเริ่มเฮ็ดปี 66 เนาะ ปี 67 กะครบรอบปีหนึ่งแล้วเนาะ กะเข้าปีที่ 2 นั่นล่ะ สำหรับการอยู่การกินเนาะค่ะเนาะ เฮากะได้อยู่ได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับทุกวันนี้น่ะ มันเป็นภาวะโลกร้อน ภาวะโลกเดือด ภาวะโลกขาดแคลนอาหารน่ะนะ ก็คือหลายๆ คนเขาก็ออกมาเตือนนั่นล่ะว่าโลกมันจะบ่ได้เย็นลงแล้ว มันจะเป็นภาวะโลกร้อนไปแล้วจั่งซี้นะ คำว่าโลกร้อนนี่หมายความว่าเฮาสิอยู่ยากเนาะ อยู่ยากในเรื่องการอยู่การกิน ข้าวสารอาหารมันจะแพงเนาะค่ะเนาะ สิ่งที่เคยปลูกได้ มันก็อาจจะปลูกบ่ได้จั่งซี้นะ ความหมายก็คือว่ามันจะอยู่ยากขึ้น สำหรับชีวิตมนุษย์เฮานะ มันจะฝืดเนาะค่ะเนาะ มันจะอยู่ยากขึ้น มันจะเฮ็ดให้เฮาขาดแคลนอาหารเนาะ เรื่องอยู่เรื่องกินมันเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นในชีวิตมนุษย์ของคนเฮาเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ หลายๆ คนน่ะ เพิ่นกะออกมาเตือนให้รับมือนั่นล่ะ ให้เตรียมโตจั่งซี้นะ หลายๆ คนเพิ่นกะสะสมเงินสะสมทองไว้เนาะค่ะเนาะ ก็คือแล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าผู้ใดจะ จะเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองในทางใดเนาะค่ะเนาะ กะอย่างที่บอกแหละว่าหลายๆคนเพิ่นกะสะสมเงินสะสมทองไว้เนาะ มันกะสิเฮ็ดให้ตัวเองบ่ได้เดือดร้อนยามจำเป็นเนาะค่ะเนาะ สำหรับ Kaikhan Banthung นะ Kaikhan Banthung จะมาสะสมอาหารเนาะค่ะเนาะ กะคือเฮาบ่ได้มีเงินมีทองสะสมคือคนอื่นดอก แต่ว่าเฮากะจะสะสมอาหารเนาะ ด้วยเนื้อที่ของ Kaikhan Banthung ที่มาเฮ็ดโคกหนองนาอยู่นี่นะ ก็ประมาณ 20 กว่าไร่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็แบ่งเฮ็ดนานำ แบ่งปลูกหอมนำ แบ่งปลูกไม้ยืนต้น แล้วก็ป่ามันป่ากล้วยของเฮาสารพัดอย่างนี่ล่ะ ที่ Kaikhan Banthung มาเฮ็ดนี่เนาะ เฮาก็เริ่มเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เริ่มเฮ็ดมาได้ปีกว่าๆ อย่างที่บอกแหละ ก็คือว่าสิ่งที่เห็นผลตอนนี้น่ะ ก็จะมีบ่ได้หลายสิ่งบ่ได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีข่า มีตะไคร้ มีกล้วย ที่เห็นผลนี่นะ ที่เห็นผลอยู่ ณ ตอนนี้นะ ส่วนอย่างอื่นน่ะ มันยังบ่ทันเห็นผลเนาะค่ะเนาะ ก็คือไม้ผลน่ะ ไม้ป่าไม้ผลน่ะ ที่ Kaikhan Banthung ปลูกไว้น่ะ มันยังเป็นเบี้ยน้อยๆอยู่เนาะ เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ นี่นะ สำหรับสิ่งที่เฮาได้กินแล้วก็เป็นกล้วยนี่ล่ะ เป็นกล้วย เป็นข่า เป็นตะไคร้นี่ล่ะ ที่เฮาได้กินเนาะ เป็นผักที่มันอายุบ่ได้ยาวเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ปลูกอยู่ปลูกกินไปน่ะ บ่ว่าจะเป็นผักคะน้า ผักชีลาว ผักอิหยังจั่งซี้ล่ะ ก็คือว่าจั่งใดมันก็ได้กินอยู่แล้วเนาะ เอาเม็ดมาหว่านก็ได้กินอยู่แล้ว สำหรับพืชผักพวกนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับตะไคร้ของ Kaikhan Banthung นี่ก็เยอะแยะนะ Kaikhan Banthung น่ะปลูกตะไคร้ไป 1,000 กว่าต้นน่ะ ก็คือเฮาเก็บขายได้ทุกวันน่ะ สำหรับตะไคร้นี่ บ่แม่นว่าปลูกแล้วมันจะเก็บขายได้เลยนะ มันก็รอประมาณ 8 เดือน 9 เดือน หรือบ่ก็ปีหนึ่งน่ะ มันจั่งค่อยจะออกกอใหญ่ ออกลำใหญ่จั่งซี้เนาะ พอได้เก็บขาย มันก็ใช้เวลาเป็นปีอยู่นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าแม่นว่าเฮาปลูกไว้หลายๆนะ คือ Kaikhan Banthung ปลูกไว้หลายๆน่ะ เป็นพันๆต้นน่ะ ก็คือเฮาเก็บได้ทุกวันน่ะ ถ้าปลูกน้อยมันก็เก็บบ่ได้ทุกวันไง ถ้าปลูกน้อยก็คือเก็บไปแล้วมันก็เบิดจั่งซี้นะ กะปลูกใหม่กะกว่าจะได้เก็บนี่ก็รอไปอีก 8 เดือน 9 เดือนจั่งซี้นะ แต่ถ้าปลูกหลายๆ คือ Kaikhan Banthung นะ ปลูกไปด้วยเก็บขายไปด้วย ปลูกไปด้วยเก็บขายไปด้วยน่ะ มันมีขายทุกวันน่ะ มันมีจำหน่ายทุกวันน่ะเนาะ สำหรับตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นเฮาปลูกหลายๆนะ บ่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้นี่ล่ะ ถ้าเฮาปลูกหลายๆนี่ เฮามีขายทุกวันก็แล้วกันล่ะเนาะ ก็คือมันจะบ่หมดน่ะนะ ความหมายก็คือมันจะบ่หมดน่ะ สำหรับวันนี้ Kaikhan Banthung จะมาเอาใบตองเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เฮามาแต่งสวนนี่ล่ะ มาแต่งกิ่ง มาแต่งกิ่งก้านของกล้วยนี่ล่ะ ก็คือสำหรับกล้วยของเฮานะ ที่มันแตกหน่อแตกใบออกมานี่ เฮาก็มาทำความสะอาดก็โดยการแต่งกิ่งออกเนาะค่ะเนาะ ตัดใบล่างทิ้งเนาะค่ะเนาะ ก็เหลือไว้อยู่ต้นละสี่ใบ 3 ถึง 4 ใบนะ ไม่ต้องเหลือไว้เยอะนะ 3 ถึง 4 ใบ 5 ใบก็ได้อย่างนี้นะ เหลือไว้เนาะ นอกนั้นเฮาตัดทิ้งหมดเลยเนาะค่ะเนาะ ตัดแล้วก็โปะโคนต้นกล้วยไว้นั่นล่ะ เอาไว้หน้าแล้งหน้าหยังมานี่มันจะได้เก็บความชุ่มชื้นให้เนาะ การเฮ็ดสวนของ Kaikhan Banthung นะ Kaikhan Banthung นะบ่ได้เผาป่านะ Kaikhan Banthung ถอน ถอน ถอนออกมาแล้วก็โปะโคนต้นไม้เนาะ เนี่ย เฮามาเฮ็ดกับข้าวกินนะ เฮาก็ใบตองที่ได้นะ เฮาก็ตากแดดไว้ก่อนเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดห่อหมกกินเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นห่อหมกกบเนาะ เฮาก็จะใส่เกลือ ใส่ปลาร้า ใส่อิหยังนี่ล่ะ แล้วก็ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ขมิ้น กระชายนี่ เฮาก็ปั่นเอาเลยเนาะ Kaikhan Banthung ก็ปั่นเอาเลยแหละ เนี่ย เครื่องของเฮานี่ เฮาหาได้จากสวนเฮานะ แล้วก็ปลีกล้วยนี่เฮาก็ได้มาจากสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ กบนี่เฮาก็ได้มาจากนานะ สำหรับกับข้าวมื้อนี้น่ะ เราได้จ่ายค่าเกลือนะ อันนี้คันไล่ตามจริงนะ คันไล่ตามจริงแล้ว เฮาจะได้จ่ายค่าเกลือ ค่าน้ำปลาอิหยังประมาณนี้ น้ำปลา ปลาร้า ถ้าแม่นเฮาซื้อนะ สำหรับกบแล้วก็ผักพวกนี้นี่ เฮามีกินอยู่แล้วเนาะ เฮามีในฮั้วในสวนเฮาอยู่แล้วเนาะ เฮาหามาเฮาก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ หัวปีนี่มันออกปีนี่ เฮาก็เอามาเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นล่ะ สำหรับการเฮ็ดกับข้าวของ Kaikhan Banthung น่ะ อย่างกบน่ะ ที่ Kaikhan Banthung ได้มานี่เนาะ ได้มาวันละตัวสองตัวนี่ เฮาก็จะเก็บไว้ก่อนเนาะ เก็บแช่แข็งไว้ก่อนน่ะ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ทันอยากกินเนาะ เสร็จแล้วเวลาหัวปีออกมาเนี่ย ปลีกล้วยออกมานี่ เฮาก็เอามาเฮ็ดห่อหมกไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮ็ดห่อหมกแล้วนี่นะ เฮากินบ่หมดเนาะ คันมันหลายนะ ความหมายก็ว่า ถ้ามันเยอะนะ เรากินไม่หมดนะ เราก็เอาไปแช่แข็งไว้ก็ได้อย่างนี้นะ ก็คือเก็บกับข้าวในรูปแบบที่สำเร็จน่ะ นี่แหละ พอเรานึ่งสุกแล้วเราก็เอาไปแช่แข็งก็ได้ ถ้าเรากินไม่หมดนะ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเรากินไม่หมดนะ เรากินไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย มันเยอะนะ ทำทีนึงก็ตั้ง 20-30 ห่อน่ะ เนี่ย มันก็กินไม่ทันหรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าเราจะมากินแต่ห่อหมกอย่างนี้มันก็เบื่อเนาะ เวลากินแต่ของเดิมๆมันก็เบื่อ เราก็เก็บไว้ก่อนไง เราเก็บใส่ฟรีซแช่แข็งไว้ก่อนน่ะ เวลาไม่มีกับข้าวกินเราก็เอามาอุ่น เอามาเวฟอย่างนี้นะ นี่นะ วิธีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของเฮาเนาะค่ะเนาะ สำหรับภาวะทุกวันนี้นะ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่ปรับโตเลยนะ ถ้าแม่นว่าเฮาจะวิ่งตามทุนนิยมเลยนี่ เฮาแย่นะ เฮาแย่ เพราะฉะนั้นเฮาต้องปรับโตเนาะค่ะเนาะ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน การมีฮั้วมีสวน การสะสมอาหารเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะค่ะเนาะ เศษของปลีกล้วยนะ เฮาก็เอามาทิ้งไว้จั่งซี้ล่ะ เอามาทิ้งไว้ใส่โคนต้นไม้ต้นหยังไปเนาะ มันจะเป็นปุ๋ยให้เฮาในอนาคตเนาะค่ะเนาะ นี่ มาเบิ่งป่าฟักของ Kaikhan Banthung เด้อค่ะเด้อ เฮาก็จะเก็บนี่ล่ะ ก็คือถ้าแม่นว่าเฮาจะกิน เฮาก็เก็บเลยเนาะ ฟักนี่สามารถเอาไว้แก่ได้นะ ลูกแก่ๆเลยนะ ก็เอาไว้ได้นะ เอาเมล็ดพันธุ์เอาอะไร แล้วก็เนื้อก็กินได้นะ แก่ก็ไม่เป็นไรนะ สำหรับฟักอะ ถ้าเฮาอยากกินอ่อน เฮาก็เก็บอ่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ ผลิตผล ผลิตภัณฑ์ของเฮาเนาะ ที่เฮาเฮ็ดโคกหนองนาเนี่ย เฮาก็ได้อยู่ได้กินเนาะ สำหรับใครๆหลายๆคนที่เขาสะสมเงินสะสมทองนี่ Kaikhan Banthung ก็มาสะสมอาหารเนาะค่ะเนาะ การอยู่การกินของเฮาเนาะ พืชผักของเฮา ผลหมากรากไม้ก็ได้จากสวนของเฮานี่แหละ เฮาก็หาอยู่หากินในที่ของเฮาเนาะค่ะ